มันยังมีเรื่อง ความชุลมุนเรื่องการโยกย้ายอย่างที่บอกไปท่านผู้ชม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ ย้ายผู้กำกับ โรงพักหาดใหญ่ อาจจะเกี่ยวข้องกับยาบ้าลอยมาในน้ำไหม
อืม
หรือเขตแปดที่เกิดเหตุยิงอ่ะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจนะ แต่เป็นการย้ายผู้กำกับ
พันตำรวจเอกธรรมรัตน์ค่ะให้ไปประจำการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรสงขลา
ขณะที่นายอำเภอหาดใหญ่โดนย้ายไปก่อนหน้านี้ เมื่อวานนี้โดนระลอกสองให้ออกจากราชการไว้ก่อน
โดยระบุว่าไม่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ติดต่อไม่ได้ช่วงที่เกิดน้ำท่วม
ไม่อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกา
ค่ะ
22 โน่นเลยวันเสาร์อ่ะ แล้วติดต่อไม่ได้ แล้วได้เพิ่งพบว่ามีคดีที่ปปช.ชี้มูล เกี่ยวกับการให้อส.เอารถราชการ ขนวัสดุอุปกรณ์ไปสร้างบ้านตัวเองที่สงขลา และให้อส.ช่วยสร้างบ้าน เป็นคดีที่ปปช.ชี้มูล ก็เลยให้ออกจากราชการไว้ก่อน นี่เรามาถึงจุดชุลมุนนี้ได้ยังไง ตัวของนายอำเภอเมื่อวานนี้โพสต์รัวๆกลางดึกที่ผ่านมาว่าความจริงมีหนึ่งเดียว
อยู่ในพื้นที่ทุกวันปัญหาคือน้ำท่วมหนักกว่า3 เมตรไม่มีไฟไม่มีสัญญาณไม่มีเน็ตโทรออกโทรเข้าไม่ได้แต่ไม่เคยทิ้งประชาชนและช่วยเท่าที่ทำได้ แล้วก็มีการโพสต์ภาพโพสต์สิ่งที่นายอำเภอได้ทำนะคะเนี่ยค่ะอย่างเช่นอันนี้ก็บอกว่าไปช่วยคณะสงฆ์วัดหาดใหญ่ใน
นิมนต์มาที่บ้านหรือยังไงเนี่ย
เปิดครัวหน้าบ้านพักอำเภอหาดใหญ่ค่ะช่วยกันหุงหาอาหารอย่างนี้เป็นต้น
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
มีตอน 2:30 ค่ะก็โพสต์คลิปสถานการณ์น้ำท่วมแล้วบอกไม่มีใจทำไม่ได้นะเรามีกันอยู่แค่นี้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อให้ประชาชนได้ประทังชีวิต
คือเป็นการโพสต์คลิปจะเป็นเสียงบรรยายของนายอำเภอ
ชิกอสนะครับกองร้อยอสอำเภอที่4หาดใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ประจำกองร้อยนะครับตอนนี้ปีนสายไฟนะครับปีนสายไฟให้ความช่วยเหลือ
ก็แปลว่านี่อยู่ในพื้นที่ตลอดนะ
บ้านเรือนของราษฎรนะ
ค่ะแต่มันติดต่อไม่ได้เพราะมันไม่มีไฟไม่มีเน็ต
ซึ่งระดับน้ำ นะจมชั้นหนึ่งหมดแล้วนะครับ เราหุงข้าวนะต้มไข่นะครับ
อ่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการนะครับก็ต้องโยนไปให้ครับ
ท่านผู้ชม